โปรฉลองแชมป์มิตซูบิชิไททัน สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านจำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือสองที่ใหญ่ที่สุดสาขาเยอะมากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าเขาเยอะมาก แล้วก็มีบิ๊กไบค์นะคะ รุ่นต่างๆนะคะ ที่เป็นแบบหัวๆเลยเนี่ยมีให้คุณผู้ชมเลือกเป็นร้อยๆคันเลย ว่าแต่ซื้อบิ๊กไบค์มือสองที่นี่เนี่ยมันดียังไง ตามจูนเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณบอย เอ๊ะ คุณเบน
เบนครับผมเบนครับคนชอบเรียกบอยประจำเลย
ค่ะจริงๆ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่ร้าน BOY Big Bike นะคะ
ใช่ครับผม
จริงๆ บางท่านเนี่ยก็อาจจะอ่านว่า
บอยครับ
บอยนะคะ
ผมก็โดนเรียกบอยครับ
แต่จริงๆ แล้วชื่อคุณเบนนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมค่ะ มาบุกถึงที่ BOY Big Bike เพราะว่าที่นี่เนี่ยอย่างที่จูนบอกไปนะคะว่าเป็นแหล่งที่จำหน่ายรถ Big Bike มือสองที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีสาขาที่เยอะที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้คุณเบนนะคะ บอกหน่อยว่าโอ้มาร้านเนี่ยรถ Big Bike เนี่ยจอดเยอะมาก
ครับ
อยากรู้ค่ะว่าแต่ละล็อตมาทีเนี่ยกี่คันคะ
เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณ130ถึง140คันโดยปกติแต่จริงๆแล้วของผมเนี่ยจะมากกว่านั้นเพราะผมมาต้องการที่จะขยายสาขาเพราะฉะนั้นรถก็ต้องมากขึ้นเซลล์ก็ต้องมากขึ้นเป้าก็คือปีนี้อยากให้ได้ถึง200คันนะครับต้องค่อยๆเพิ่มไปนะครับตามมูลค่ามันนี่นะครับ
<laughs> กว่าจะมีศูนย์บริการที่ใหญ่โตแบบนี้มีรถเข้าออกเยอะขนาดนี้เนี่ยกว่าจะมาเป็น BOY ในวันนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วอะไรยังไงเล่าประวัติให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
BOY เนี่ยเปิดมาแล้ว10 ปีนะครับ
ค่ะ
จุดนี้เป็นสำนักงานใหญ่ซึ่งย้ายจากจุดแรกที่อยู่พุทธมณฑลสาย3มาเนี่ยแล้วก็ไปสาย5แล้วก็มาจุดนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันใหญ่เกินไป
มันใหญ่เกินไป
ตอนแรกมาก็มีรถอยู่30คันจอดมันไม่น่าจะเต็มหน้าอะไรเงี้ยนะไปมาไม่พอจอดครับนี่คือผมเอารถไปจอดบ้านเยอะมากเลยนะ
ตอนนี้มันเล็กไปแล้วแหละ
ถูกต้องครับจริงๆถ้าเกิดเล่าโอ้โหปมหลังนี่ดึงดราม่าเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นแนวทางการทำธุรกิจเนาะ
อ่า
ขาดทุนร่วมกับ 2-3 ล้านเนาะเพราะว่าผมปล่อยไฟแนนซ์เองลูกค้ามาออกติดแบล็คลิสต์ได้เลยครับมีเงินดาวน์นิดหน่อยอ่ะปล่อยเลย
อืม อ๋อค่ะ เรามันป่าไง
เอาแน่นอนนะใจดีครับไม่มีฮะเรื่องนี้ไม่กลัวอยู่แล้วเรียบร้อยครับซึมเศร้าอยู่2
อ่า
ปีครับไม่จ่ายสักคนฮะเขาพาไปดูบ้านก็ไม่ใช่บ้านเขาครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็เริ่มเขาเรียกว่าเจอเขาเรียก Facebook เพิ่งเข้ามาระยะแรก
อ่าค่ะมา10 ปีที่แล้ว
คนยังไม่รู้ว่ายิง ad แล้วมันได้ประสิทธิภาพขนาดนั้น
อ่า
ผมก็ยิง ad เลยครับ
ค่ะ
ตอบเองเออเองงัดยางเองขนขึ้นรถเองไปส่งรถถึงหน้าบ้านครับทำอย่างนี้เรื่อยไปครับจนรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดทำอย่างนี้ตลอดเราไม่โตแน่
อืม
แล้วตอนนั้นผมตอนนั้นขายรถเล็กนะครับมอไซค์เล็กเวฟอะไรอย่างนี้นะ
อ่าค่ะ
จนเริ่มแบบมีพี่คนหนึ่งแนะนำว่าเฮ้ยลองขายบิ๊กไบค์ไหม
อ่า
ตอนนั้นก็เริ่มจาก 3คันครับค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยแล้วบิ๊กไบค์อะคือมันน่าสนใจอย่างนี้
ค่ะ
อย่างที่คุณจูนเห็นเนี่ยคันนี้ออกรถมันฟรีดาวน์
อ่า
แล้วมันผ่อนถูก
อื
คือผ่อนเท่ากับถ้า Honda Wave ที่ผมขายอยู่อะ
ม
มันผ่อนอยู่วัน 2,500 เอง
เออหลายคนอาจจะไม่ได้รู้ตรงเนี้ยนะคะ
ใช่ใช่คือมันผ่อนถูกมากๆครับแล้วมันเหมือนกับถ้าขี่บิ๊กไบค์สมมติคุณจูนขี่รถยนต์ขับรถยนต์โตโยต้า
อืม อ่าค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นรถเบนซ์ในคราบมอเตอร์ไซค์
อ่า
มันจะดูเท่กว่า
ใช่
มันจะดูเก๋กว่าแล้วขับไปก็มีแต่คนมอง
อ่า
แล้วยอดผ่อนมันเบาบางมากแล้วก็ผ่อนแรงๆก็อยู่วันหมื่นกว่าบาทเป็นคลาสพันที่ราคา 5-6 แสนไปเลย
อืมก็อยู่ที่ว่ารุ่นไป
แล้วแต่ลูกค้าจะเล่นครับ
ว่าไป เออ ค่ะ
คราวนี้ก็ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยอยากออกรถบิ๊กไบค์มันก็ไม่ยากด้วย
อืม
รับเงินสดก็ออกได้
อืม
ทำงานอะไรออกได้เกือบหมดยกเว้นแบบอาชีพแบบบาร์โฮสธุรกิจการพนันออกไม่ได้
อ่าก็คือสดก็ได้ผ่อนก็ได้แล้วแต่เลย
ครับ โอ้สดนี่สบายครับโอนทางมาส่งปุ๊บพอถึงหน้าบ้านเลยครับไม่มีปัญหาผ่อนก็ได้
<laughs> ทีนี้ก็คือตอนนั้นนะคุณเบนก็เลยมองว่าตลาดบิ๊กไบค์มือสองเนี่ยมันน่าเล่นใช่ไหมแล้วก็เลยโดดมา
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
มาตอนแรกจากความชอบอยากขี่ตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ย้อนไปประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วก็อายุวัน30ตอนจะ40แล้วฮะ
โอ้ยบอกอายุทำไมอะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่กลัวครับเดี๋ยวนี้เทรนเขาเรียกเทรนลุงมาแรงก็คือตอนนั้นมันขี่แล้วมันโอเครู้สึก feel เราได้เรามีความห้าวรู้สึกเฮ้ยขี่ไปขี่มามันไม่ใช่
อ่า
hobby นะครับไม่ใช่ของเล่นละเราลองขายดู
อืม อ่า
เริ่มอินคราวนี้ยาวเลยครับ
ก็เลยมาเป็น BOY กันในปัจจุบันนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วบิ๊กไบค์เนี่ยจริงๆมันขับยากไหมอะจูนก็ไม่เคยขับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะคะ
อันนี้เป็นรถคลาสเริ่มต้นของบิ๊กไบค์ครับคือประมาณ300 ซีซีนะครับอยากให้จาก
ค่ะ
ท่าง่ายก่อนพูดท่ายากแล้วมันยังไงไม่รู้กำกวม
อ่ะยังไง
ถ้าง่ายอย่างนี้อาจจะผมเนี่ยผมสูงประมาณ170ผมก็ปึ๊บ
ยังไง
อย่างนี้เปิบธรรมดาอ่ะ ท่าง่ายก่อนนะครับถ้าท่ายากเนี่ย
ท่ายากยังไงคะ
จะผม ฝากดูตรงนี้นะฮะต้องดูตรงนี้นะฮะเหยียบนะครับ
อ๋อ
เหยียบแล้วจับนะครับ
อู้ปีนขึ้นไปแบบนี้
ใช่สำหรับคือบางทีรถเราคันแบบ สูงๆมากๆเนี่ยครับอย่างนี้
ต้องใช้การเหยียบ
เพราะบางทีเนี่ยบางคนก็เรียกคนขาหนีบไม่ดีครับอ้างไม่ถึงฮะได้แค่นี้ฮะเตะอยู่แถวเนี้ยนะฮะ
ขึ้นไป
ก็ยืนขึ้นไปครับง่ายขึ้น
จริงๆแล้วก็แล้วแต่คนนะว่าบางคนเขาก็จะมีท่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไรอย่างงี
เห้รอฮะผมก็ไม่มีอะไรคือทำอย่างนี้เลยครับ แต่ไม่ใช่ไปทำหน้าเหลี่ยมอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ก็ขึ้นธรรมดาเงี้ยครับก็ปกติลงแล้วก็ลงปกติทั่วไป
โอ้โห ทรงได้มากอันนี้ไม่ทรงอย่างแบดนะคะไม่แซดเลย
เป็น ครับทรงมิจฉาชีพครับผม
ทรงแบบผู้บริหารเนี่ยแหละค่ะทีนี้อยากรู้ค่ะว่าที่ BOY เนี่ยเปิดมา10 ปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีการเติบโตอยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆเลยเหตุผลอะไรที่ทำไมถึงเรามัดใจลูกค้าได้อยู่ตลอดเวลา
ผมพูดว่าหนึ่งเนี่ยเราเนี่ย รถหนึ่งคือเราขายไม่ใช่รถสุดราคา1 ถึง 10ในตลาดนะผมจะไม่ขายรถแพงที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าขายรถถูกที่สุดแล้วก็คุณภาพไม่ดี
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเรามีการบริการหลังการขายที่ดีเรื่องการ service ที่ดีรถคันไหนยางไม่ไหวเราก็จัดเปลี่ยนไปเลย
อืม
สุดท้ายเนี่ยผมว่า สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะสำคัญมากๆเลยนะครับคือน้ำมันเครื่อง คือน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเราสมมติผมไปซื้อน้ำมันเครื่องยี่ห้อหนึ่งมา
ค่ะ
ราคาแบบถูกๆเลยเน้น save ไว้ก่อน ลูกค้าขับไปแค่500โลเจ๊งครับเจ๊งนี่คืออะไรบ้างน้ำมันเครื่องความร้อนขึ้นสูง
ค่ะ อืม
ครับ คลัตช์จับไม่ค่อยติด
ค่ะ
สุดท้ายน่ากลัวมากๆคือชาร์ปละลาย
ว้าย
คุณจูนคิดว่าเกิดสมมติคุณจูนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งขับไปปื๊ดเจ๊งแล้วมืดๆเปลี่ยวๆจะไปโบกรถอันนั้นจะเป็นอะไรก็ไม่รู้คนดีเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมมันไม่ปลอดภัยไงคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามใส่ของดีที่สุดให้ลูกค้าไปที่เลือกคือเน้นว่าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์
อ่า
100% แล้วก็ผมก็ได้ยินยี่ห้อหนึ่งมาคือเนี่ยผมอยู่ในวงการมานาน
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีน้องๆใช้ยี่ห้อ S-Oil เนี่ยมานานแล้ว
จริงๆ S-Oil มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ
อยู่มานานนะครับแล้วก็ในวงการเขาก็ให้ความมั่นใจ
อ่า
กลัวไม่ให้เราปล่อยรถไปมีปัญหาส่งรถไปอุบลครับค่าส่งไป
<laughs> ใช่ใช่
3,500 รถมีปัญหาแบกกลับมาอีกลงมา 7,000 ครับเนี่ยขี้เหนียวไม่ยอมซื้อน้ำมันเครื่องที่ดีไปซื้อน้ำมันเครื่องที่ถูกแล้วมีปัญหาทีหลังผมเนี่ยรับประกันเครื่องยนต์และระบบทุกอย่างเนี่ย1 เดือนไม่จากกิโลหลังจากนั้นค่าแรงฟรีตลอดครับแต่ขอให้มาที่สาขาเราหรือถ้ามีปัญหาเนี่ยประสานเราครับเรามีร้านพันธมิตรอยู่ทั่วไทยนะครับ
นั่นนะสิคะ อ่า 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 ค่ะ
ไม่อยากให้ลูกค้าอยู่ดีแบบ เดินเข้า walk เข้าไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไม่รู้
อื
บิ๊กไบค์มันไม่ใช่
ม
Honda Wave ครับที่เข้าร้านไหนก็ซ่อมได้ครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยเขาซ่อมไม่เป็นเขาตีมั่ว
ใช
ก็โดน่ชาร์จทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่สุดท้ายรถไม่จบ
อ่า
ก็เข้าร้านที่ทางร้านเนี่ยรู้จักเรามั่นใจดีกว่า
อืม มันต้องเลือกนิดนึงอ่ะ
ใช่
เห็นว่าใช้ S-Oil ใช่ไหมคะเหมือนจูนเห็นคุ้นๆว่าคุณเอกอะคะเขาก็มาส่งของแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับโปรโมชั่นจุกๆมาเลยครับ
อุ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณเอกสักหน่อยกันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ได้ครับได้ครับ
คุณเอก
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เจอปัญหาเรื่อง
คุณเอกค่ะ
ลื่น
คุณเอก
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ขายสนุกเลยฮะ
โอ้ย เพลินเลยเมื่อกี้เรียกไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้จูนคุยกับคุณเบนซ์วันนี้มาหาคุณเบนซ์ที่
ครับ ครับ อ๋อ
BOY Big Bike แล้วก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้สินค้าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง
ครับ
Big Bike คุณภาพดี
อืม
S Oil น้ำมันเครื่อง S Oil เนี่ยดีมาก
ฮะ
แล้วก็ทางคุณเอกเนี่ยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแบบอย่างเป็นทางการของประเทศไทยเลยถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เราเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวครับ
ค่ะ ใช่ คุณเบนซ์บอกว่าดีเขาใช้กับลูกค้าทุกคันเลยดีนะดียังไงเดี๋ยวขายของหน่อยค่ะ
อ๋อตัวS-Oil ตัวไรเดอร์ตัวนี้เป็นสำหรับรถมอเตอร์ไซค์4จังหวะ
ค่ะ อ่า
ทีนี้ตัวนี้ base oil เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรุ๊ป3 plus
ค่ะ
ครับเป็น synthetic group 3 plus ซึ่งอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของโรงงาน
อ่า
S-Oil โดยเฉพาะ
อ่
ครับ
แล้วเราขายคนอื่นด้วย
า อืม
อีกตัวนึงนะครับ MA2 ตัวนี้
ค่ะ
คือจะมีการใส่พวกสารเพิ่มความฝืดเข้าไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรถแบบนี้ครับที่แบบ
อืม
มีกำลังการ shock load การกระชากแรงๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ลื่น
อ๋
อืมครับสำคัญ
ที่เราได้ยินกัน
อ
สำคัญ
ว่าคลัตช์ลื่น
อ่าคนขับจะรู้ดี
อ่าครับ
อันนี้จะไม่ลื่นเพราะว่ามีการใส่
อ่า
friction หรือสารเพิ่มความฝืดไปในปริมาณที่ทำให้รับแรง
อ๋อ
แบบ performance เยอะๆแบบนี้ได้ครับ
อ่า ก็คือเนี่ยเป็นข้อดีที่คุณเบนซ์ติดใจแล้วก็
อืม
ถูกต้องครับ
ใส่ให้กับบิ๊กไบค์ทุกคันที่ร้านของเราเลย
ที่ชอบคือเวลาเราใส่แล้วเราไป test รถนะครับความร้อนจะไม่ขึ้นสูง
ค่ะ
อืม
จะอยู่ในระดับที่โอเคครับป้องกันการเสียหายในเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม อ่า
อ่า
เสียงจากผู้ใช้งานจริงนะคะ
ครับ
ครับ
<laughs> โอ้คุณเอกวันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วนะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเขามือใหม่ในการใช้น้ำมันเครื่องแบบนี้มีข้อแนะนำไหมคะ
อืม ข้อแนะนำเหรอครับก็
อ่า
อันดับแรกนะครับผู้เชี่ยวชาญก่อนเลยอย่างพี่เบนซ์
ครับ
ค่ะ
เนี้ยผู้เชี่ยวชาญจะรู้เลยเพราะจับ สินค้าจับรถ
ใช
อยู่กับหน้างานจริงนะครับ
่ อ่า
ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือของบริษัทก็มีทีมที่คอยให้คำปรึกษาด้วยในการใช้งานรถแต่ละรุ่นเราอาจจะมี
ค่ะ
ลูกค้าที่มีประสบการณ์เนี้ยเราสามารถสอบถามให้ความรู้ได้
อ่า
ส่วนตัวน้ำมันเนี่ยการใช้งานจริงๆเจ้าของรถส่วนใหญ่จะรักรถแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทราบอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ดูเรื่องของปริมาณเท่านั้นเองที่จะเติม
ใช่ครับ
ค่ะ
ให้ถูกต้องเหมาะสมกับรถ
ก็ดูที่คู่มือรถอะไรก็ว่าไปเนาะ
ใช่อีกอันหนึ่งก็อาจจะแนะนำเรื่องของการเปลี่ยนถ่าย
อ่าเรื่องนี้สำคัญมาก
ให้ เหมาะสม เนื่องจากว่าบางทีเนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดยึดที่เลขไมล์อย่างเดียวอาจจะบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดมีการใช้งานยาวๆมากๆเนี่ยน้ำมันอาจจะเสื่อมเร็วขึ้น
อืม อ่
ใช่ครับ
อันเนี้ยก็ให้ดูว่าถ้าเกิด
า ก็ระวังด้วย
ถ้าเสื่อมแล้วให้เปลี่ยนทิ้งดีกว่า
ค่ะ
รถ ของทุกคนเนี่ยราคาสูงแล้วก็
ใช่
สมรรถนะดีมากๆครับ
ใช่ อยากได้อ่ะซื้อที่ไหนอะคะ
ครับก็ที่นี่เลยครับที่ BOY เลย
ที่นี่ก็มีขายด้วยเหรอ
ครับ
มี
คะ
มีขายครับผม
สาขา
โอ้โหสุดยอด
กี่สาขานะพี่เบนซ์
ตอนนี้มี 6สาขาครับ
หกสาขาในประเทศไทย
มี 6สาขา
ใช่ครับผม
อ่าค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้มาซื้อที่
ครับครับ
BOY ซื้อที่อื่นได้ไหม
ก็มีตัวแทนอยู่ที่เป็นทางการหลายที่เลย
อ่า
ครับรวมถึงที่ตัวบริษัทเองก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เราสามารถแนะนำให้ข้อมูลได้ ครับว่าที่ไหนมีจำหน่ายบ้างที่หน้าเพจ Facebook S-OIL Thailand อันนั้นก็มี คนคอยให้บริการตลอดเลยครับ
อ่า สนใจก็คือไปดูหน้าเพจได้กดไลค์ไว้เผื่อมีกิจกรรมอะไรดีๆเนาะก็ดูกันได้ในนั้นทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันต่อเดี๋ยวเก็บไว้ค่ะเดี๋ยวเมื่อย
ได้ ใช่ เก็บก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวจะคุยกับคุณเบนซ์ต่อค่ะทีเนี้ยอยากจะถามว่า
ใช่ครับ
BOY ทุกวันนี้เรามีทั้งหมด 6 สาขาในประเทศไทย เห็นว่ามีบริการรับส่งบิ๊กไบค์ถึงบ้านด้วย
ใช่ครับผม คือของเราเนี่ยนอกจากส่งฟรีทั่วไทยนะครับเรื่องจัดส่งเนี่ยมันเป็นปัญหาคือบางทีแบบ สมมติอยู่อุบล รถอยู่ภูเก็ต
ค่ะ <laughs>
ถ้าเราไปคิดค่าส่งเขา 7,000 เนี่ยโหแน่นอนลูก้ค้ารู้สึกแย่
โอ ใช่มันแพงนะถ้าแบบบางคนของเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ค่าส่งอย่าแพงนะบางคนก็คิดอย่างนี้
คือ ไม่พอเซลล์ก็ทำงานยาก
ค่ะ
จะขายทีพี่เบ้นค่าส่งเท่าไหร่
อ่า
จบปิดการขายไม่ได้ครับต่อมาของเราเนี่ยค่าจัดค่าโอน
ค่ะ
ไม่ได้คิดครับ
อ๋อ
ออกเองนักเลงพอครับ
สุดยอดเนี่ยบอกแล้วป่าตั้งแต่ต้นรายการแล้วเนี่ย
สายเปย์ที่แท้ทรูครับ
<laughs>
<laughs> จ่ายให้หมดครับคือลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
ค่ะ
ที่เสียเนี่ยคือมีประกันรถหาย
อ่าอุ๊ยดีจัง
ประกันรถหายคืออยู่มัน 2-3 พันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พวกค่างวดเนี่ยอย่างไดเวลเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ
อืม
8,000 กว่าบาท
ค่ะ
ผมพูดให้ฟังว่าคันนี้ บิ๊กไบค์มือสองน่าซื้อยังไง
อ่าใช่มันดีกว่าซื้อมือหนึ่งยังไง
คันนี้มือหนึ่งเนี่ยไดเวลตัวนี้ปี 2014 มือ1 ล้าน 2มือสองเนี่ยราคาเหลือแค่1
อ่าค่ะ
ใน 4
ฮะจริงดิ
1 ใน 4ครับเหลือแค่ประมาณ 290,000 เท่านั้นเอง
อืมคุณได้ขับบิ๊กไบค์ราคาเป็นล้านแล้วอะแค่นั้น
แล้ว ใช่คันนี้ไม่ 30,000 กว่าแต่ว่าคันนี้ได้ของแต่งมาเพิ่มด้วย
ค่ะ อืม
คือซื้อมือสองนอกจากประหยัด เขาเรียกส่วนต่างของรถมือหนึ่งมือสองแล้วยังได้ของแต่งมาเป็นส่วนเสริม
อ๋อ
ทำให้มือสองเนี่ยน่าเล่นมากๆ
นี้ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาเป็นลูกค้า BOY Big Bike เขาอยากรู้ว่าที่เนี่ยเขามี Big Bike รุ่นอะไรบ้างนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราขายรถเขาเรียกแบรนด์ตลาดแทบทุกแบรนด์นะครับ Honda Yamaha Kawa Benelli BMW Ducati
ว้าว
Suzuki นะครับ Triumph มีทุกรุ่นนะครับเน้นรุ่นที่เป็นรุ่นตลาดและก็มีอะไหล่รองรับเพราะเรามีการรับประกันหลังการขายนะครับ
อ๋ อ ค่ะ
ก็ได้พี่เขาได้เอาน้ำมันเครื่องมาก็ดีขึ้นหนึ่งคือเราคือเน้น ใช้ของที่ดีเราก็แต่รถก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ค่ะ ใช่
ตลอดจนรถผมอยากให้เปิดใจว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันเป็นรถที่น่าขี่แล้วก็ยอดการใช้เงินดาวน์ออกรถค่อนข้างน้อย
อ่า
ผ่อนก็ถูกครับ ก็อย่างที่บอกเหมือนขับรถเบนซ์ในคราบมอเตอร์ไซค์
ใช่จริงๆถ้างบในกระเป๋าเราน้อยเนี่ยมาคุยกับคุณเบนซ์ก่อนได้คุณเบนซ์ใจดีเขาป่ามากนะ
งั้น เขาเรียกว่าสวยทุกคันดันทุกเคสงบดาวขาดเหลืออะไรว่ากันมาผมไม่ดันเยอะมากนี่ล่าสุดเดี๋ยวมีลูกค้าเก็บเงินเหรียญมาเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมานับเงินเหรียญเงินดาวเดี๋ยวผมทำคลิปลง TikTok ด้วย
โอ้น่าเอ็นดูอ่ะ
สยองสุดคือเขาจะขอกอดทีนึงผมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ว่ากันไป
อ่ะสรุป BOY ดียังไง3ข้อให้จูนหน่อย
หนึ่งนะครับคือ ออกรถถูกครับ
ค่ะ
มีการรับประกันหลังการขายครับ
อ่า
แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยครับผมแล้วก็เกินได้ไหม
ได้สิ
สามข้ออาจจะไม่พอ คือสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทยครับแล้วเราประสบการณ์มากกว่า10 ปีนะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยจะไม่ยอม เสียชื่อเสียงเพราะรถหนึ่งคันแล้วผมไม่อยากขายสมมติว่าคุณจูนมาออกรถกับผมหนึ่งคัน
อืม
ผมอยากให้คุณจูนเนี่ยออกแล้วได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไปบอกคนอื่น
ค่ะ ใช่
อีกสัก3 คนไม่ใช่ว่าผมไม่ให้เงินคุณจูนนะคือรู้สึกเฮ้ยร้านนี้บริการดีอยากแนะนำให้มาออกต่อจะได้ไม่เสียเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ต้องออกร้านนี้นะ
ค่ะ ใช่
เราจะมองแค่ราคาเป็นหลักเรามองการบริการหลังการขาย
ก็ต้องมองยาวๆอ่ะอย่ามองสั้นๆนี่เหมือนฆ่าตัวตายเลยนะจริงๆธุรกิจพวกนี้
ด้วย ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ
ใช่ค่ะโอเคงั้นจูนก็ขอฝากนะคะ BOY Bigbike และ S-OIL เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นสายชาว Big Bike ชาว2ล้อนะคะก็อย่าลืมนะคะนึกถึงแบรนด์2แบรนด์นี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นของคู่กันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะทั้งคุณเบน BOY Bigbike นะคะและคุณเอกจาก
ครับผม
S-OIL ค่ะขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณค่ะวันนี้นะคะเราทั้งหมดขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจูนจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีกอย่าพลาดชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
โปรฉลองแชมป์มิตซูบิชิไททัน ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขันโมโต GP อย่างเป็นทางการ ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า